ครับ มื้อนี้หลังจากเมื่อวานนี่ไปเบิ่งไฮ่มัน มื้อนี้ไปเบิ่งไฮ่ม่วงครับ บ่าวเอถือเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้านำ ขยันขยันมื้อนี้ โรงเรียนปิดหนีโควิดมื้อนี้ เพิ่นเลยได้หยุด มาตัดหญ้ากับบ่าวเอเลยครับมื้อนี้ ตัดหญ้ามะม่วงหิมพานต์ คักอยู่มะม่วงหิมพานต์ ดอกหลาย ดอกหลาย เต็มเต็ม ปีหน้า ปีนี้โลละ 60 บาทบ่ปีนี้ จักถึงโล 60 หรือ 50 แต่ผมก็บ่จักคือกัน โอ้ สวนบักม่วง สวนบักม่วง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่าวเอเพิ่นตัดหญ้าเด้อครับ วันนี้ครับ ไปเบิ่งบ่าวเอตัดหญ้าก่อน บรรยากาศมื้อนี้แดดเจิดจ้าขนาดมื้อนี้ คักอยู่แดด มดแดงก็หลาย แดด แดด โอ้ ได้ฮอดหญ้าไว้พู้น สวนบักม่วงหิมพานต์ หิมพานต์ จักแม่นโลละจักบาทเลยปีนี้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นซอยกันโลดท่านผู้ชมเอ้ย ว่าสิได้ ว่าสิโลจักบาทมื้อนี้ สวนบักม่วง มาลุ้นนำกันโลด ตอนนี้เกิดใบอ่อนแล้วครับนี่ ใบอ่อน ใบปงอ่อน ใบม่วง ปงแล้วก็ดอก นี่คือดอกครับนี่ ดกดกปีนี้ งาหักปีนี้ ดกแฮง ในน้อยในใหญ่ก็มีเด้อพี่น้อง หน่วยสีเหลือง สีเขียว สีม่วง สีชมพูมีเบิด แต่ว่าเม็ดม่วงนั่นสีเดียวกันเบิด แต่ว่าโตลูกมันหั้นหลายสีครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งบ่าวเอตัดหญ้าอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่ง เอาไปให้เบิ่ง หญ้าม่วงเด้อ บ่าวเอตัดหญ้าม่วงมื้อนี้ โอ้ อ้าย โอ้ คักอยู่ โอ้ อ้าย คักอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เปล่งปลั่ง เปล่งปลั่ง หกหลายโห ย่างผ่าบ่ได้ดอก พู้น คักอยู่ พู้น โอ้ อันตรายพี่น้อง อย่าไปเข้าไปใกล้ ถ้าเทื่อมีดมันหลุดมานี่ โอ้ย อันตรายถึงท่านผู้ชมเด้นี่ หลบ หลบ หลบอยู่ป่าม่วง โน่น เปล่งปลั่ง เปล่งปลั่งขนาดเลยโห แดงหลายบ่ มดแดงหลายขนาดบ่ มีแน่อยู่บ่ <laughs> แดงหลายอยู่ซั่น คือบ่เห็นฮังมันซะ ฮะ คือบ่เห็นฮังมันซะ ใส่อยู่นี่ฮะ มันมีไข่อยู่บ่ฮะ อ๋อ หน้าตาของมดแดงเป็นจั่งซี้ หน้าตามดดำกับมดแดงต่างกันขนาดเนาะ ตัวหนึ่งสีดำ ตัวหนึ่งสีแดง มดฮังตัวนี้ฮะ เอาเบิ่งมดฮังพี่น้องพี่ มดฮัง มดฮัง จั่งใดก็มดหลายขนาดบ่ ฮะ มาขี้วนแบบหลายเนาะ
สุดยอด
<laughs> ขยัน ขยันมื้อนี้ แต่ว่าอันตรายพี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้ โอ้ น่ากลัว โอ้ ตัดหญ้าม่วงครับ ตัดหญ้าม่วงมื้อนี้ ม่วงงามหลาย ใบมันจูกันเบิดเลย คักอยู่ เอาเรื่องไม้ม่วงหิมพานต์มีแต่ขัวกินแหละ แซ่บดี จี่ไปจั่งซั้น เผา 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 คักอยู่ ใส่ระบบน้ำหยดครับ ระบบน้ำหยด น้ำฉีด น้ำหยด มาเบิ่งครับนี่ ระบบน้ำหยด ปอกๆ แกกๆ เลยนี่ ยามหน้าแล้งต้องใส่น้ำหยดว่าซั่น กำลังเฮ็ดปีแรก เอาไว้ให้มดแดงกินว่าซั่น <laughs> น้ำหยดเอาไว้ให้มดแดงกิน มดแดงมันหิวน้ำยามแล้ง พอดีเป็นน้ำมะม่วงนำพอดี ระบบน้ำหยดกำลังใส่เทื่อแรก พอดี เอาไว้ให้อันนี้หมากมันดกพอดี เดี๋ยวมันสิขาดน้ำ เดี๋ยวมันสิตายก่อน เดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ครับ ตอนนี้ไปใส่ระบบน้ำหยดก่อนครับ ต้นอันนี้หมากติดเสื้อติดผ้าเขาเอิ้นต้นหยังและ ต้นอยู่ภาคอีสานเขาเอิ้นต้นหมากขี้อ้นครับว่า นี่ บักนี่ติดเป็นติดนี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ โอ้ เต็ม พอแต่ย่างผ่านี่เต็ม นี่ แน่นี่เต็มเสื้อผ้านี่ คักอยู่ ถ้าแม่นผ่านี่ ตอนยามแลงๆ ออกไปเก็บบัดนี้ กองจนพูนคือเก่า เก็บถิ่มแล้วยามฝนนี่เกิดได้ครับนี่ หมากมันนี่ หมากขี้อ้นนี่ คักอยู่ รีวิวฮอดหมากขี้อ้นว่าซั่น บูป่าม่วงรีวิวหมากขี้อ้นว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเจาะเบิ่งบ่าวเอตัดหญ้าอีกก่อน ต่อมาจากอันนี้ประปาอยู่สวนครับท่านผู้ชมนี่ สายยาง สายยาง ระบบน้ำหยด ต่อมาจาก ถือว่าไกลเติบอยู่ครับ หลายโล หลายโลพู้น เจอป่าขี้อ้นอันตรายโลดนี่ เต็มเสื้อ เลี้ยว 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 เสียงเครื่องตัดหญ้าบ่าวเอ อาด อาด ทางพี้พู้น โอ้ นี่ป่าม่วง นี่ป่าม่วง เดี๋ยวเบิ่งสายน้ำหยดครับ โอ้ จัง ปกครอง พาท่านผู้ชมบูป่าได้มัน ที่มาของน้ำครับ เบิ่งที่มาของน้ำ โอ้ แดง ผมแดงว่ะ โอ้ กัดก่อน กัดก่อน แดงหลายครับ ท่านผู้ชม แดงหลายครับ คักอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งที่มาของน้ำครับ ที่มาของน้ำ ที่มาครับ ต่อออกจากนี้ ต่อออกน้ำหยดครับนี่ น้ำหยด เป็นทาง ตัวนี้ทางไปไฮ่เขาเจ้าครับ ผ่านป่าม่วงนี่ไป ตัวนี้เทิงมันเทิงม่วง บ่ได้ขวัดหลายปีเลย มันคือสิหัวส่ำขาอยู่บ่จัก บ่ได้ขวัด 2 ปีเลย ขวัดบ่แล้ว ถอนบ่แล้ว ถอนบ่แล้ว หลายหลาย มัน 1,000 ไร่ถอนบ่แล้วเลย คักหลาย แล้วนี่มาตัดหญ้าม่วงว่าซั่น ที่มาครับนี่ มิเตอร์ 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 นี่มิเตอร์น้ำ มาเบิ่งปั๊มน้ำครับ มันว่าปั๊มประปา ประปาอยู่ไฮ่ เบิ่งประปาอยู่ไฮ่ โอ้ มื้อนี้ฮ้อน เบิดแล้วบ่ลมหนาว เดี๋ยวไปเอาข้อต่อมาต่อสายน้ำหยดอีกก่อนครับ ท่อแตก น้ำบ่ไหลเลย ท่อแตกเลย รอยแตกตอนไหนแหละ สงสัยรถเหยียบ ป่าม่วง สวนมะม่วงหิมพานต์ หิมพานต์ มีไก่ป่าขัน นี่ครับ ปั๊มน้ำครับ เดี๋ยวให้เบิ่งปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับนี่ โอ้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ปั๊มน้ำนี่ ไหลเบิดมื้อน้ำ คักอยู่ บ่เบิดว่าซั่น เบิดเท่าใดปั๊มเท่านั้นว่าซั่น น้ำมันใช้ตลอดเวลา ใช้หลายปั๊มหลาย ใช้น้อยปั๊มน้อย ว่าแต่มีแสงแดด แต่ยามคืนก็บ่ได้ปั๊ม พอดีใช้บ่เบิด แท็งมันใหญ่หลาย มีฮอดเครื่องกรองน้ำนะครับนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งเครื่องกรองน้ำก่อน มาเบิ่งเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำครับนี่ น้ำครับนี่ เครื่องกรองน้ำ กินได้เบิดหมู่บ้าน น้ำฟรี กินฟรี ฟรีเบิดหมู่บ้าน ไผอยากมากินได้ว่าซั่น เอาเต็มที่เลย เอาโอ่งมาใส่ก็ได้ เต็มเต็ม ที่โฮมโซลาร์เซลล์ อู้ ฮ้อนขนาดนี้นี่ ลมบ่พัด แล้วว่าระบบน้ำเพิ่น ประปา กินฟรี แต่อาบบ่ฟรี กินฟรีได้ พี่น้องท่านใดที่ฮู้จักวิธีแก้แมงเจาะต้นมะม่วง มันตาย มันใกล้สิตายครับ มีวิธีแก้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ที่ฮู้จักว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่เจาะ เฮ็ดจั่งใดเจาะแล้วสิบ่ตายครับนี่ คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนำเด้อครับ
ไอ้จอ
ได้ไข่อยู่เลย เอาไข่มันก่อน ออกก่อนนี่ฮะ นี่โตมันอยู่ตัว นี่มาเอาทีละดวงนี่ฮะ โอ้ย เอาไม้มาจี้ออก มันเกิดโตเลยนี่ นี่
เออ ได้กินอีกแล้วนี่
ไอ้
เฮายังถือที่ฝาเฮา เฮาหาใหม่นี่ เอ้ย ก็เสียไปแล้วนี่
ตายแล้ว กำลังออกแต่ไข่ แต่ได้กินยังนะฮะ แล้วมันนอนอยู่หั่นเลยบ่
กดหาแม่มันที่ไหน
มีแม่นอยู่บ่เลยนี่ฮะ
นี่แหละเนาะ
โชว์กล้อง โชว์กล้อง
นี่ดวงบาดนี้
ไอ้ท่านผู้ชมนะฮะ วิธีแก้ไขบ่ให้ด้วงกินต้นไม้ก็ซะ
หน่อยนี่เอาไปจี่กินได้นี่ หวานมัน
ไอ้เหี้ยนี่ฮะ
นี่แล้วแซ่บขนาดนี้นี่
โอ้ย ด้วงย่างกว่าฮะ แมงย่างกว่าฮะ
ด้วงย่างแหละ เฮาจัก
นี่เฮ้ย ตะโกย ตะโกย นี่ตัวหนึ่ง
เอ้ย
โอ้
มา ได้อีกตัวหนึ่งเว้ย
ไอ้
นี่ดิ
จักตัวละฮะ
สองเลย
ไอ้
นี่ดิ
แบบมันเนาะ
มันแล้ว
นี่ว่าตัวศัตรูฮะ
ศัตรูกินหมากม่วง
<laughs> เฮ็ดจั่งใดสิมีวิธีแก้ ตาเอาสีมาทาไปเลยบ่
ทาก็บ่อยู่ เจาะคือเก่า
ฮะ ปวกคือบ่กินมันซะ
จักก็มันนี่ พญาปวกเนาะ แม่มันได้นี่
ใส่
นี่เด้
แม่ปวกบ่ฮะ
เออ เขาเอิ้นหยังก็
นางพญาบ่
เออ นางพญา <laughs> ปวกบ่สามารถที่กินได้เนาะ
ใส่แม่มันฮะ แม่มันหนีแล้วฮะ
นางพญาไอ้นี่ หาสิจะหาตัดหญ้าไอ้นี่
แม่รอยตัดหญ้า
เออ ปลายได้ของแม่มัน
ฮะ
ว่าหดปลายแล้ว
ใส่เว้นมันไปอยู่ เว้นหูมันไปเลย
ขึ้นถึงนี่
มันสุดเลย สุดเลย อันนี้
ໃຫ້ໄດ້ປິດນ້ຳໄວ້.
ນ້ຳໃສ?
ຍັງຄືຈໍຢູ່ຊື່ນີ້ ຄືບໍ່ຈໍຊື່ລະ?
ຈໍຊື່ໄດ້ຄືເກົ່ານະ ຕົ້ນມະມ່ວງໃຫຍ່ນີ້ ມັນຊຸ່ມຄືເກົ່າ.
ດຽວເຕແລ້ວວະ.
ໃສຄືບໍ່ເຫັນແມ່ມັນ? ມີແຕ່ປວກ.
ນາງພະຍາເນາະ.
ໃສແມ່ມັນ? ຮະ?
ຂາແຄ່ນີ້ຕິ.
ໄອ້ເหี้ຍ ໄອ້ວະ ຄືເຫັນຮອຍມັນຂຶ້ນຊະ.
ນີ້ຮອຍມັນ.
ໄອ້
ອັນນີ້ຄືອັນນີ້ ເຫັນແລ້ວບໍ່? ເຮົາຕັດຫຍ້າບໍ່ໄດ້ງ່າຍນີ້.
ຢູ່ນີ້ບໍ່? ສຸດເລີຍນີ້. ນີ້ບໍ່? ກຳລັງຂຶ້ນໃໝ່ໆເດ້ເນາະ. ສຸດແລ້ວບໍ່?
ສຸດແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ນີ້ແຫຼະ. ຮະ?
ນີ້ແຫຼະ.
ມັນໄຂ່ໄວ້ຊື່ບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ໃນຫູເດ້.
ໃສ? ມັນມີຫູເຂົ້າໄປຢູ່. ນີ້ເດ້ ເຮີ້ຍ ຕະໂກຍ ເອົາຈີມອອກ. ນີ້ໃນຫູນີ້. ກຳລັງຊິບໍ່ເລີຍນີ້.
ແມ່ມັນແມ່.
ໂຕນີ້ບໍ່ຈໍຮະ?
ແມ່ນຕົວະ.
ໂຕນີ້ມັນອອກຈາກໄຂ່ເລີຍເນາະ.
ແມງມະລິມາໄຂ່ແຫຼະ.
ວັນນີ້ມັນໃຫຍ່ຍັງກະຈໍເນາະ. ວ່າໄດ້ເນາະ.
ແມງມະລິໄດ້ມາໄຂ່ໄວ້ນີ້.
ຈີມອອກກ່ອນ.
ໂອ້ໂຫ ກິນງ່າຍບໍ່ມື້ນີ້? ຕົວຈໍເລີຍ ຕົວຈໍເລີຍ.
ຕົວມັນຈໍ ຕົວມັນຫັດມັນເລີຍ. ໄມ້ໃຫຍ່ເກີນ ນີ້ຫາໄມ້ໃຫຍ່.
ໂອ້ ຕົວກໍພາເຂົາອີກແມ່ນຮະ.
ພາຈັ່ງໃດ?
ຟັນ.
ນີ້ໄມ້ແຂງນີ້ຮະ.
ມັນບໍ່ອອກ ໂຕມັນໃຫຍ່.
ຈີມອອກກ່ອນນີ້.
ຈີມອອກແນ່ເອົາ.
ຈີມງັດລົງມາ ລົງມາ.
ມັນຄືຕົວອ່ອນເດ້ເວີຍ.
ເບິ່ງກູຊິຟັນອີກ.
ຟັນເຖິງທີ່ ຟັນເຖິງທີ່ ແລະ ຈໍລັດເລີຍ. ຕາຍກໍຊ່າງມັນ ຕົ້ນມ່ວງ ຫາມາປູກໃສ່ໃໝ່.
ໂອ້ ຕາຍ ມັນເກີດຢູ່ເນາະ ຕົ້ນມັນຍັງຊຸ່ມຢູ່ນີ້ຮະ.
ທຸງ ເອົາທຸງມາໃສ່ເລີຍ. ຖັງຂະຫຍະ.
ເດ້ທຸງອັນນັ້ນນະ.
ທຸງຫຍັງ? ໃສ່
ເດ້ ທຸງກໍຕໍ່.
อย่างหลง อย่างหลงนี่ ดอก ตัดเลย ให้มันแหลวมัน ผ่านมาตัดอีกนี่นะ พอละ พอละ
ไอ้กล้องมา เอากล้องมาถ่ายเบิ่งตัวทำลายนี่ฮะ
โอ้ยเนาะ
รีวิว กดสต็อปใหม่ก่อนครับ อันตรายหลายพอ ตัวทำลายสามตัวมีแต่บักอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย อุ้ย เดี๋ยวขอตัวส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาก่อนไว้ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ครับ มีแต่ดอกหญ้าเต็มเบิดหมวก บรรยากาศทางกลับบ้านครับผม คักอยู่